เออ นอน
สิมาบุญน้ำประตูจังหาสิพันเนาะ
เลย
โอ้สาธุเด้อตู้เด้อในเฮือนงามเลยเนาะ มีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อเครื่องมาให้เนาะ แต่ว่าเขาว่าเขาแวะเฮือนเจ้าเดี๋ยวบ่มีไผเอ้ยเอ้ย
เลือกเอาเสียเสียเอาอย่างไหน
เจ้าสีไร้สาดติ
ระหว่างที่ย่างนี่
ขาดวะ
เออระวังสีย่างสมุนไพรให้เอ้ยพุด
ที่ให้เลือกนะนี่เอา เอาอย่างเดียวนะ นี่
อย่างเดียวขอเขาก่อนยัง
ฮะ
เอาเขาก่อน
อันนี้เสียน้ำหนาวได้ได้บ่เอาบ่
อ่ะเขา
กอดผัว
เอาเอากอดผัวแทนเอาเขาก่อน
หรือใดก็ย่าบ่เปลี่ยนใจเอาเข้าก้อนกันบ่
เลย
เออมันจังได้จังมาเอาข่าวเอ้ยเหตุผลมัน
เพราะว่าเตรียมไว้อย่ามันมด เพราะเขายังไม่ทอด
ต้องการนักเลยแล้วตัวนี้เนาะ
เลย
อืม
ตัวนี้แหละสำคัญ
ตัวนี้บ่ต้องการบ่หน้าหนาวแท้ๆได้นี่
ตัวนี้ก็เอาอยู่แต่นาวก็ เนาะ
ให้พวกกอด
เอาอุปกรณ์ก่อน
<laughs> อันนี้เพราะว่ามีคนแข่งแข่งกายอยู่แล้วเนาะแต่ข่าวนี่มันหายากเนาะ
เลย เลย
เออโดย
โอ้แม่น
น่าดีใจ
นี่
ดีใจ
แค่นั้นเอ้ยนอนมาหลับอีกแล้ววันนี้
<laughs> อืมโดยอ่าเนาะ ถ้าว่าเอื้อยว่าชีให้ผัวมาเอานั่นเฮาสิลงนี่เลยเพราะว่าจักอีกสองสามมื้อเฮาสิจะบู้มื้อใดเฮาสิ
สบาย เอาให้เบิดนี่แหละนี่เอา
ในใจอยากได้ทั้งเบิดบ่
ดี
<laughs> ดี
ดี
ดีค่ะทั้งเบิดก็ดีแล้วอ่ะอ่า
เลย
อ่าอ่าเนาะ มาแต่ห่อนแท้บัดนี้ หน้าแดงเป้งๆหัวพี่น้องเลย ห่อนบูบูบ่ใส่เสื้อแขนยาวยังห่อนแหมแคนเนาะ โดยฮะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดี พ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาหับชมคลิปส่องสบุญบ้านนาตลอดมาและก็ตลอดไปโดยกระทักทายกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องไอ้ทั้งสบุญก็นั่งอยู่พี่เนาะอยู่ตูบของน้องแตว นางนางเบ้าคนเดียวมันนี่เนาะโดย พอดีทั้งเฮากันรอท่าทั้งเอ้ยพุธเนาะ ท่าเอ้ยพุธเอ้ยของสาวน้ำฝนนั่นแหละ มีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮาซื้อของให้เราวันนี้ ซื้อเขาวซื้อของให้ทางเอ้ยพุธว่าลงเอ้ย เลยว่าทางเอ้ยเพิ่นยังยากเวียกอยู่เฮาก็ได้นั่งท่าทางเอ้ยเพิ่นมื้อนี้ <sighs> การฮ้อนหลายบาดฝนตกก็ตกแห้ง ทางฝั่งประเทศไทยทางพุ่นไก่ตกคือกันอยู่บ่ป่าดงเลยเนาะ อยู่พี่ตกแห้งขนาดอยู่พี่ ฝนฟ้าฝนอากาศเนาะ ตกคึมพำคึมพำ เพราะว่าทางเอื้อยเรายังที่ว่าสบุญชีได้มอบของให้เราอยู่นี่เพราะเอื้อยเรายังไม่ได้เมื่อง่ายเนาะ ว่าอีกจักมื้อเพิ่นสิเมื่ออีกสองมื้อเนาะเราก็ได้ว่าสิมอบให้เพิ่นอยู่นี่เพราะว่าทางสบุญก็ยังบ่ได้ขึ้นมาอีกประมาณสองสามมื้อเพิ่นแหละ เพื่อจะได้ขึ้นมาเพราะว่าดูหัวเลยเนาะ โดย ฮ่าเด้อหอนเหือย่อยพับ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  ก็คือสิเดียวเดี๋ยวจากทางเอ้ยพุดเนาะเดี๋ยวย่างไปหาทางเอ้ยพุดเบิ่งก่อน พอทางเอ้ยเพิ่นก็มาซอยเวียกซอยงานมื้อนี้ มาเฮือนไว้ตู้เนาะ ทางเฮาสิมอบให้อยู่นี่เลยป้าดุงเอ้ยทางเอ้ยเราอยากให้ทางใดกะ ก็ต้องว่ากันเนาะ อืม ไปไป ปิดประตูให้น้องแตวก่อนยังง่วเขาไปกินสวนเพิ่น ได้จากหิวข้าวรอก็ยืนน่ะเหี่ยวเสะ มันแหละ เอาไอ้พูดเราแล้วเหรอบ่ ยังนะ
แมลงแคง
ฮะ
แมลงแคง
มาแรงแข็ง ประตูได้กินข้าวอยู่บ่ตู้เอ้ย
กินอันนี้
โอ้ยสบายดีเด้อ
หากินอันนี้แต่เช้า
ยืนอยู่ห้องพี่ยืนอยู่ห้องยันจะเป็นลมนะ
สิไปพุ่นอีก
สิไปรับพรบ่บัดนี้
ฮะ
สิไปวัดบ่
ผมขอบคุณนะ
เออมีแล้วอย่างแน่แล้วตอนนี้นะ
ยัง
เฮ็ดอย่างแน่แล้วตอนนี้
แล้วแล้ว
แล้วไปแล้ว โอ้
ใส่เป่าใส่น้ำจะปัดจะน
อันนี้หันแพร่แล้วก็มีคนมามู่บุญนำบ่
ำมาแหละ แนวมันแล้ว
อืม
เอาแพรเก่าก็ให้มุกไปมนเมา
โดยมีคนมาเพะมามู่นำได้บ่
มี
โอ้
มีแล้ว
มีคนมามู่นำแล้ว โดยป้าเฮาสิมู่บุญนำเจ้าบ่ตู้
ไปกลับเข้าไปก่อนสั่น
ก้าวเข้าไปก่อนนึงเข้าไปเนาะ
เออ
สิทำบุญมู่บุญนำประตูก่อน สิซา จะสิบพันเก้าพัน
เออ
บุญร่วม
เออสิบพันสิบพันก็
บุญร่วมกัน
แมนเอาบุญ
ร่วมพระน้ำตักบาตรร่วม
แต่มาตู้เด้อข้าวกับอย่างนี้นั่น
ค่ะยังตู้
หมู ชิ้นหมูแล้วมันนี่แล้วอ่ะ อาหารดี
เตรียมเครื่องไว้
ใส่เยอะแล้ว
อึ๊บ
บนมีข้าวสารในตู้เอ้ย
โอ้พอแล้วจะเอานะ
อืม
ใจนะ เอออย่างนั้น
สิมาบุญน้ำประตูจนหาสิพันเนาะ
เนย
สาธุเด้อตู้เด้อได้เงินงามเลยเนาะ
อืม
ชอบเป็นโมเดลให้ครับผม ที่ครับที่เป็นคนดีแห้งปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยครับให้ถึกเลยสามสิบเจ็ดแปดโตหมดแล้ว
อืมสาธุ
ถึกเลยตรงนี้เออพันโต ที่ไหนบอกเอ้ยแม่เอ้ย ไปแล้วสาธุ
เน
โดย
กับ
เอา
ไอ้คนไทยอย่างนี้ปลอดภัย
ถ้าบ่ฮู้ว่าประตูอันน่ะเฮ็ดบุญอันนั้นก็สิซื้อน้ำมาซอยอยู่
แม่น
เออ
เนาะ
แม่น
พอแล้วเลยนี่ละ
เพราะว่า
พอแล้ว
ได้ยินแต่ว่าเฮ็ดบุญให้พ่อแต่เฮาคิดว่าเพิ่นได้เฮ็ดบุญเดี่ยวเดี่ยวข้าวเดี่ยวน้ำเพิ่นได้
บอกให้ตัวนี้แต่ไอ้ปุ่นนั่นเนาะนี่ให้ปุ่นให้พอ มือสิบมือสิบเป็นมือเช็ดทำไม ผลกล้องเนาะ
โอ้อันนี้เฮ็ดให้พ่อ
ให้แต่พอก่อน
เดือนเก้ารับนี่เฮ็ดเฮ็ดให้พ่อ
มือ ให้ทำไม ให้พอก่อน
แต่เดือนสิบเพ็งน่ะเฮ็ดให้แม่
นั่นแหละ
โอ้ โดยซั่นแหล้วบ่มีลูกมีเมีย
โอ้ให้ปล่อยเลยแหละ
เวลามีเวียกมีงานโลด
เพื่อนลำบักใหญ่
แม่นโลดบ่มีคน
โอ้
เนาะ
ช่วยเวียกมีแต่เอ้ยน้องมาช่วย
ลองดูกันเลยก็ชอยกันเนี่ยดู
โดย อ่ะเอาบุญนำสาธุเด้อตู้เด้อโดย
โอ้ชอทุกดีให้ ภาษามีมีน้ำมีเชื่อเสียงเด้อทั่วยามเลย
เออ
ไอ้คนนับถือคนแน่พวกที่ทำนี้อะไรนั่นแหละ
โดย นะ สาธุเนาะ อันนี้ไปสั่นเด้อประตูย่านลงไปช่วยเบิ่งเวียกเบิ่งงานนะตู้เด้อโดย
แม่นสิลงไปทางวัดเนาะ
อ่ะมามาโมบุญน้ำประตู ไปเฮ็ดกองบุญเนาะวันเฮาเอิ้นเนาะ
อืม แม่นเฮ็ดบุญน้ำพ่อพ่อบ่
เดือนเก้ารับนี่ วันนี้เดือนเก้ารับไปเฮ็ดน้ำพอ แต่เดือนสิบเพ็งนี่จะเฮ็ดน้ำแม่เราอ่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่
อืม
ถิ่มมุนมั่งไว้ให้หลายได้เนาะ
ทิ่มไว้หลายโพด
เลยโอ้ทางเอ้ยพุดยังเฮ็ดอย่างเด้ทางเอ้ยเฮานี่ทักได้ทักง่ายอยู่สบายดีดุง โดยได้คืองงๆบาดนี่
คือเกาหัวยังงอกอยู่เฮ็ดติ
ได้ได้จิลูก
นึกว่า นึกว่ากำลังคิดหยัง
คืองงๆโอ้ โดย
เอามือชะเมื่อกี้นี่เห็น
ปิ้งปลาเผา
ปิ้งหมูเผา
หมูเผาเมื่อกี้นี่
หมูเผาวันนี้ปิ้งปลายังเผาปลา
เผาปลา
อ่ะสบายดีอีกรอบแล้วเลยเด้
อ่ะสวัสดีเด้อสวัสดี
อโดย
เออ
เอาเปลี่ยนนุ่งสิ้นดาบาทนี่
โดยสแตล
ชิ้นจะแตวอีก
สาวแตวอีกอ่ะ
โดย
เสื้อกับสแตว
เออ โอ
โดย
เสิร์ฟเลย
้
เก็บเก็บเอา
เกือบเก็บเอา
ไหนลี
มาตัว
ไม่ได้ตัวเก็บเอาข้างนึง
มามามา โอ้ยโอ้ยมาตรงนี้เบิ่งเลย
เออ
นี่เอาข้างนึงแล้วก็ไปเพาะอีกเพื่อนหลังเพื่อนดังให้ข้างนึงเดี๋ยวพอดีเขาคู่เป๊ะ
เออเลิกเก็บเอาเลย
เก็บเอาเลย
โอ้ พอดีเลย
อย่ามาเก็บมาใส่บ่มีเกือบใส่บ่
มันบ่มีเกิบตอนนะคะเกิบมันขาดเลยมันเข้าคู่
อืม
แล้วเอ่ยไปในมุนทางมันเห็นอ้าวเกิบให้ดีงามแฮะเอ้า
งามนะบ่นี่
งามเลย
โอ้
ใส่ได้เลยถือว่างามนะเนาะ
โดย
แล้วนำบ่ปักติงก็พอ
โดย
อืมตามตอนได้นี่
เดี๋ยวนี้เลยได้ละ
ตามเดี๋ยวนี้เลย
โดย
คล่องให้พูดเลย
ตามน้ำกันเด้อพุ่นลาวทา อันเขา
เผาปลากัน
เขาบอก
เข้มบ่ของหมุก
บ่ฮู้ของเจ้าแตวเนาะบ่ได้เขียนชื่อบ่
<laughs>
ว่าได้เขียนชื่อไว้ของเจ้ากา
เอ อ ลูกไฟหายลูกเจ้าบ่
อ๋อเพิ่นมาใช่ใช่น่ะ
ไปนะ
สามารถแต่บ้านได้นะ มามุ่งบุญจ้ะ
แม่นบ่
โอ้ทำไงวะต้องมีเอ้ย
แม่นบ่
โอ้ตำหัวโอ้
โอ้
จะ
ยเนาะ
ขึ้นหัวเลยดิ
เออ
มาอย่าขึ้นหลังคาก็ได้ไหม
เออ
ชิ่งเป็นชิ่ง
เออ
เอ๊ะ หัวแล้วมันเราได้บ่ได้ออกมามันกว้างเลยเนาะมันหอม
แม่น มันเอาออกยากเลยพวกเพิ่นน่ะ
แม่
เวไปยาก
อย่างเงี้ย เมื่อไรใช่เมื่อเอ้ย
มาอื่นล่ะ
มื่ออื่นได้เวียกคุณบ่
แล้วนี่ละก็เดี๋ยวเขาก็ต้องอยู่ทางที่ลิ
อ๋อ
อืมเพราะว่า บ้านนี่เฮ็ดมื้อนี้เนาะอันนั้นมื้อ
โดย
จะย่างมาด้วยผัวมาส่ง
อื่นไปพุ่น
ยังมา
ย่างมา
จนค่ำ
อ๋อ ถ้าเอาเครื่องให้เจ้าเสียเมื่อไรบ่สันบัดนี้
ไปช่วยไปซื้อเครื่องอยู่ติ
ไม่ใช่เครื่องโอ้ย
เออ แต่กู
เครื่องอย่างนี้น่ะดีใจตื่นเต้น
ฮะ เออกับเครื่องแนวจำเป็นน้ำประจำหมู่บ้านน้ำในเฮือนในชาตินี่แล้ว
เออ
ดีใจเลย
ย่างมาว่ะถ้ามีถ้ามีเครื่องอะไรสิโทษให้ผัวรถไถมาเอาว่ะ
อืม
รถจักร
บ่ยากแล้วอ่ะ <laughs> บ่ได้ยากจังนี้แล้วอ่ะอันนี้ก็เฮือนแล้วอ่ะ <laughs>
ดีใจนะ
ดีใจแหละทั้งนี้ดีใจแล้ว
เอาอยู่บ่สันย่างมาอย่าละเมื่อบ่ได้เด้เฮา
เออ ลูกก็พอแล้ว
มือใหม่บ่ว่าทงมี
เนาะลูกก็ จักคนมานำเบิดแล้วบ่นี่
มาสาม
อ
พอืนั่งอยู่ไอ้ดาว
ม
เป็นลาวผู้กกกันบ่
อืม
เอ้ย
คือเอามาผู้เรียงน้องได้
เนาะ
แล้วไปอยู่น้ำพะโต้ไปเอางัวอยู่คน
อ๋อ
บัดเฮ็ดเวียกทางนั้นพุ่นน่ะก็
อืมอืมอืม เลย เอาสันแต่ว่าเอ้ยว่าเอาเมื่อได้สิเอาให้เอาเอ้ยว่าเอาเมื่อบ่ได้น่ะเป็นมือไหมเขาสิเอาให้
อืม
แล้วก็น้อง
น่าแต่เนาะ <laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเด้ ตื่นเต้นเลยเจ๊กเป็นยัง
เอาอีหยังกับบูฮู้แล้วมูไปวงบ่ได้กดรถ
ได้เกิดใหม่วะน่ะ
เกิดใหม่
เกือบไม่เอาบ่ตัวเฮานี่ถอดให้เลยนี่
แล้วน้องใจยังวะเนี่ย
ย่างเมื่อ
เออ
แล้วเนาะให้น้องใจก่อน
โดยไปจัดเลยไป อันนี้ก่อนก็ได้ เอามาได้เครื่องนั่นผัวเสียรถมาหับมาอยู่
เราจะมีอย่างนี้เนาะ
โอ้
เอ้ยก็
อายุสันจะ
เอ้ยก็พูดดิ
ฮะ
เอ้ยก็พูดจนเต้นนั่น
ตื่นเต้น
เลย
อันนี้มันระเบิดได้นี่ตื่นเต้นหลายแล้วแตกใช่ไหม
เออ
ระเบิดในยานนั่นน่ะ
อ่ะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อเครื่องมาให้เนาะ แต่ว่าเขาว่าเขาแวะเฮือนเจ้าแต่บ่มีไผเอ้ยเอ้ย
เออ
เบิ่ง
เอ้ยมาแต่เมื่อวานนี้พอแล้ว
อืม ทางกระโทษให้ผัวมาเอาเด้อ
ได้ มันยังอันนี้
ฮะ
ไว้
เจ้าได้ขึ้นมาตรงนี้จะขึ้น
ไว้วะได้ยินเสียงว่าแล้ว
เออแค่ไหนเอ้ย
เลือกเอาเสียเสียเอาอย่างไหน
เจ้าสีได้ศาสตร์ติ
ระหว่างที่ย่างนี่
ถามว่า
เออระวังสีย่างสมมุติว่าให้เอ้ยพูด
ที่ให้เลือกนะนี่นะเอา เอาอย่างเดียวนะ นี่
อย่างเดียวขอเขาก่อนยัง
นะ
เอาเขาก่อน
อันนี้เสียน้ำหนาวได้ได้บ่เอาบ่
อ่ะเขา
กอดผัว
เอาเอากอดผัวแทนเอาเขาก่อน
หรือใดก็ย่าบ่เปลี่ยนใจเอาเข้าก้อนแม่นบ่
เลย
เออมันจะไม่จังมาเอาข่าวเอ้ยเหตุผลมัน
ว่าว่าเตรียมไว้อย่ามันมด เพราะเขายังไม่ทอด
ต้องการนักเลยแล้วตัวนี้เนาะ
โดย
อืม
ตัวนี้แหละสำคัญ
ตัวนี้บ่ต้องการบ่หน้าหนาวแท้ๆได้นี่
ตัวนี้ก็เอาอยู่แต่นาวก็เนาะ
ให้ผัวกอด
เอาอุปกรณ์ก่อน
โอ้
<laughs> อันนี้เพราะว่ามีคนแข่งแข่งกายอยู่แล้วเนาะแต่ข่าวนี่มันหายากเนาะ
โดย โดย
เออโดย
โอ้แม่นแล้ว
น่าดีใจ
นี่
ดีใจ
แต่เอ้ยนอนมาหลับอีกแล้ววันนี้
<laughs> อืมโดยอ่าเนาะ ถ้าว่าเอื้อยว่าชีให้ผัวมาเอานั่นเฮาสิลงนี่เลยเพราะว่าจักอีกสองสามมื้อเฮาสิจะบู้มื้อใดเฮาสิขึ้นมา
ประมาณนั้นก็ไว้เฮือนแม่นี่แล้วก่อน
โดย เนาะ ไปซั่นเอาไปพุ่นละไปไว้
ไป
ใส่ก้อนไว้เตียงพี่บ่
เอาไปเพื่อนไปอย่าไปซอยที่ให้เบิดเลยนี่แหละ
ไปหมดเลย ไป
เออ
อืมจะว่าบ่มีศาสตร์ปูนอน
เนาะจะว่าบ่มีศาสตร์ว่าบ่มีผ้าก็จะเอาให้เบิดนี่แหละนี่เอา
ในใจอยากได้ทั้งเบิดบ่
ดี
<laughs> ดี
ดี
ดีค่ะทั้งเบิดก็ดีแล้วอ่ะอ่า
เลย
อ่าอ่าเนาะ อ่ะนี่กันก็ได้อยู่เตียงนี่เย็นว่าอยู่พุ่น นั่นนะอีหลานน้อยจะบ่ตื่นบ่เนาะไปติ่งหัวลานเด้อ
เพิ่นนอนแล้ว เนาะ
อืม เลย
อืม
อ่ะบ้านนี้ มาทำบุญได้บุญ
แม่น
ได้เห็นทั้งตาเห็นเลยเนาะไอ้พุทธเนาะ
ได้ดีเลย
โดย
เลย
น้อยนอนบ่นาง ตื่นแห้งแล้วเนาะ
ได้ทั้งเข้าทั้งพรมทั้งศาสตร์ หมอนก็ได้แล้วก็เตรียมมาให้แล้ว
วันนี้เขาจะบ่ได้ซื้อมาน่ะหมอนมีได้
อืม
ได้แล้ว
ได้เลย
เรามาให้แพ็คนึง
อืม
โดยพอดี เครื่องของเนาะข้าวกะบ่ได้ฮ้อนหาชิปเลยเด้อข้าวมีแต่ซาวโล
โดย
เนาะ โดยข้าวซาวโลแล้วก็ผ้าห่ม ผ้าห่มโตๆบ่เพิ่นเอิ้นบ้านเฮาเอิ้น
แม่น
โดย
อื
ต่อต่อ
ม แล้วก็สาดยาง มีผืนใหญ่กับผืนกลางอย่างละผืน ข้างในว่าสิเอาซ้ำกันแต่เงินบ่พอเลยเอาตัวเดินเราแบ่งให้ลูกให้หยังแน่เนาะ เราได้สองผืน เห็นได้น่ะปวดปวดท้องบ่เดี๋ยวนี้นะ
คือหันใจใหญ่แท้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
คือหันใจใหญ่แท้ติ
ตื่นเต้นเลย
อืม เลย เป็นของทางพระอาจารย์อยู่ประเทศไทยเด้อเอ้ยเด้อ
เราเอา โอ้ย
โดยที่เป็นมอบนี่แหละสิ่งของให้เจ้าเนาะ
ขอบใจเด้อครูบาที่เอามาให้ลูกให้หลานขอให้ครูบา ให้ร่ำให้รวยหาเงินหาทองให้ได้อีกเด้อครูบาขึ้นมาให้ลูกชำนี้ให้ขึ้นหาครูบาให้หลายเท่าพันเท่าเด้อครูบาเด้อ
โดย
ดีใจตื่นเต้นหลาย <laughs>
สาธุเนาะ
เออ
ขอบคุณขอบมกขอบใจที่ผู้บ่าวมาให้ ดีใจหลายขอบใจเด้อละเอามาให้เอ้ย ขอบมกขอบใจแล้วก็ เข้าผ้าห่มชาดสองผืน ให้กลับคืนน้องคือเก่าให้อยู่ดีไม่แห้งแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยต่อไป
โดย
เออ
ดีใจเลย โอ้ดีใจสาธุเนาะ
<laughs> น่าดีใจดีใจดีใจพุ่นเนาะ
โดยฮะ ในการขอขอบคุณขอบคุณทางครูบาเนาะ
แม่น
ขอบใจเด้อผู้บ่าว
หรือว่าพระอาจารย์หลายๆเด้อ่ที่มอบหมายให้ทางสบุญซื้อเครื่องของมาให้ทางเอ้ยพุทธในมื้อนี้เนาะข่าวสารนี่เพิ่นก็บอกว่าถ้า
แม น แม่น
สาวแตวยันว่าสาวแตวเมื่อดินเมื่อยางเพื่อนเอ้ยพุทธพอได้หนึ่งสู่เพิ่นกินเพิ่นน่ะให้กินน้ำกันกับเอ้ยสาวแตวก็ได้เพิ่นน่ะ
เลย เลย
ว่าตอนแรกมื้ออื่นก็ชาวแตวไปนอนพุ่นอีก
อืมนั่นแหละพระอาจารย์ได้บอกว่าพอเห็นสาวแตวไปพุ่นได้หนึ่งของน้ำกินเลยกินน้ำกันเด้อเพิ่นน่ะ
อืม
โอ้ย
ดีใจ เพิ่นจำเพิ่นอาบน้ำแล้ว
เออ เพิ่นมาอาบน้ำ
คือ
จำไปอาบน้ำ
คือแต่ภาคเลยดีใจ
เพื่อจากภาคเลย แล้วทางเขาชื่อกับ ไอ้เพื่อนน่ะมีอยู่ว่าผ้าผืนผ้าห่มผืนใหม่แบบนี้
บ่มี
บ่มีสาดได้เฉยเลย
อืม
ตามที่น้องเห็นนั่นแหละ
จำที่น้องเห็น เห็นแล้วจ้ะพูดแล้วจ้ะ
ฮู้แล้วสติ ฮู้แล้วฮู้แล้ว
ยังเราเจ้าเสื่องก็อย่างไว้
เออ
บ่บ่มีล่ะบ่มี
บ่ได้เสื่องบ่ อ่าชื่อไห้แต่เพิ่นเอาปูนอนปูเด้อเย็นมุดกัดมุดหยัง เนาะ แรกหัน ถ้าว่ามันแบบว่าสิเบิ่งกันเสื้อนอนแต่ว่ามันเสื้อนอนนั่นบ่พอ
แม่นมันสินั่นแพงตัวน่ะ
เนาะ ราคาสูง แน่ โอ้ยก็เลยซื้อตัวนี้มาให้เพิ่นปูเขาแก้ไขไปก่อน
แม่น
เอาผ้าแพรอุ้มเอาแน่เพิ่น ให้บ่ลูกโอ้
<laughs>
ให้หากระตือ
แน่น่า
โอ้
อาถูผู้บา
ตื่น
ไปเอาขนมมาให้ไอ้พุทธนะใส่บาทเนี่ยเอาตรงนี้สองชุบนะ
ถูผู้บา ถูผู้บากันนะผู้บาเด้อจ้า
โดย ซื้อเดิมเดิมขนม อืมซื้อขนมมาให้พร้อมซอง มาใส่บาท
ดีใจหลาย บอกอาทุนาเกิดทุนาผู้บา
ตุญาด้วยล่ะ เออหูไรเนาะ ถูกความ อืม แต่โทรให้พ่อมาเอาเด้อ
เลย
ให้พ่อเอารถไถมาแก่เอาเด้อ
เลย
อืม
บ่มีถุงใส่ซ้ำเด้อพุทธเด้อ
โอ้ย เออ ให้เราได้ก็ได้ขนมโดย
บ่มีถุงใส่ครับ
ดีได้ไว้ใส่บาทเลย
เลย
เนาะโดยโดยว่าให้ลูกให้เต้ากินชบนึงไว้ น้ำพร้อม
ขอให้ร่ำให้รวยเด้ออยู่ดีมีแหงต่อไป
เออ
โชคดี
โดยสาธุเนาะดีใจมากพุ่นล่ะ ผ้าห่มในเฮือนมีบ่แบบนี้ มีแม่
ไม่บอก
แม่ว่าบ่มีลูกบ่มี
ว่าผมมันสะพนให้ตอนปีกายนี่แต่มันเก่าแล้ว
อ๋อ
ไอ้ที่น้องเฮ็ดนั่นแหละเก่าใหม่ก็อ้าว
เห็นที่ที่นอนเนาะ
เท่านั้นแหละติ
ม อ่าค่ะมันนี้ก็ได้มอบหมายมอบเครื่องของให้ทางเอ้ยพุทธเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อเนาะ
แม่น
พอดีเฮาเดียวเบิ่งแหละบ่มีไผเฮือนเจ้านะ
ครัวอยู่ฮะ
ปิดประตู
บางทีเราอยู่เต้าล่ะ
โอ้
ย่านเราลงเตาไปจ้ะ
อันนี้เฮาเย็นว่าเฮาจะถึงบ่ได้จะขึ้นมาในเย็นข้าวเปียกแน่เอาข้าวในหอมๆแล้วก็เย็นนั่นเนาะ ไปซะเอ้ยหากินข้าวกินน้ำเนาะ
แม่น แม่น
โดยก็ฝากไว้ในเดี๋ยวเฮือนมีตู้หลังมันใหญ่สองหลังเลย
แม่น
ได้ให้โทรให้ผัวมาเอา เนาะ ผัวสิบ่ว่าโอ้จะเมื่อเฮ็ดบุญก็ได้บุญของ
อืมได้บุญดี
ก้อนใหญ่ดิว่าเลยเนาะ สิกินบ่กินบ่ โรยแล้วอ่ะ
Rồi rồi nè
คอยชื่อหยัง คอยชื่อหยัง
ชื่อสาว
สาวหยัง
สาวบุญ สาวบุญ
สาวบุญ
<laughs>
อ่ะ ไอ้น้องพ่อ เออ
นำมาขึ้นนะ
แล้วบาดนี้ไปใช่ได้ไปพูดป้าคนน่ะไปหากินข้าวกินน้ำแล้วเจ้าอ่ะหากระเบิดน้ำว่าพี่ก่อน
ไป
จะไหน
ไปไป
เออ
ญาติกัน
เป็นตบนี่อยู่ควันเนาะ
แม่น
อืมมาช่วยเวียกช่วยงานทางนี้นิดหน่อยเขาก็ ได้เมื่อว่าสิลองสีมือไปพูดบัดยังบ่แล้วอยู่
ยังบ่นั่นบ่ยังบ่สุกบ่
ยังบ่ทุกอยู่ หลานมาช่วยเวียกคุณบ่นะแม่
เออ
ข้าวมื้อหนึ่งเฮ็ดได้ซ่านี่จ้า กินหนึ่งข้าวโอ้โอ้มาสิกินชิ้นหมูละ
มาว่ะ
ผู้นางเผาหันตั้งใจ
<laughs>
เรียบร้อยแล้วกระโปรงเลยสาวว่าปิดไว้ เอ้ยกระโหลก
ใช่ไหมอัน
โอ้ ทำไม เก็บยังไว้ได้ดิเดี๋ยวเพื่อสิงอคำบ่ได้สิได้ห่อเนาะไอ้พุดเนาะ
เออนี่ได้เออ อันนี้ฮันมันเป็นอันนั้นสีขาว
ชุกหรือบ่
โอ้ยยังบ่สุกคักปานใดนั่นน่ะบ่
กะเบื้องโตอันสีนี่นะ
โอ้บ่ชุกก็ย่าแล้วไอ้พุดได้หนึ่งมันชุกแล้วบืน
มันยังบ่ชุกครับ
มือใหม่สิมากินน้ำมือเดี๋ยวยึงท้อง
แม่น
เนาะปล่อยลมจากกันอยู่ในรถพอแห้งนะ
ให้ ให้มันให้มันสุกคักก่อน
รถใหญ่จ้ะ
ใช้ใช้ระเบิดในรถนะ
โอ้จะระเบิดในรถพอแห้งแน่เนาะ
นะเตอ ควัน
ตอนนี้พออยู่พอกินตรงนี้ข้าวสารบ่หาอยู่พวกมากินเบิดแล้วเนาะ ตำหุง
อืม
มา โอ้ไปตู้ไปหาหวด
อืม
หวดไว้ ไปตู้ เมื่อยบ่
บ่
เมื่อย
บ่
ดีใจบ่มีคนมาหลายวันนี้ ดีใจเออ
<laughs>
เงาเงามาหลายมือเลยเนาะ
ฉันอยู่ผู้เดียวจะ ฉันอยู่ผู้เดียวจะงกอยู่
สนุกอยู่
เดียวได้หลานให้แง่แง่อยู่ว่าอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวเขาก็ไปลิ้น
เออ
อ๋อ
เขาไปอยู่อย่างนั้นเขาก็ไปลิ้น
เลยโอ้เขางามเนาะ
เออเขาเพิ่นคือข่าวคักแต่อะ
เขานาเขาเองบ่นี่นะ หรือว่าเขาชื่อ
เขาหน้าเอง
เขานาเองงามเนาะขาวงาม
ข่าวเนาะข่าวคักก็ดีว่ะ
ลูกสาวงามเขางามเพิ่นว่า เขาเขางามดี
ไปครับบัดนี้ไป
ป้าสิได้เมื่อก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
แม่น
เด้อมื้อหน้ามื้อไหนมาเยี่ยมมายามใหม่ อืมสบายดีป้าลูกลูกล่ะ
เออนะ
อาจจะไปได้ลูกไป
สวัสดีเอ้ย <laughs> เลย
ไป นมแล้ว ไปเมื่อป้าแล้วตู้เลยโดยโดยสบายดีเนาะ
เลยเลยเลยไปสบาย
ป้า บาทนี้
ตาไปกินขนมหรอก
เออ
ก็
ได้อันลูกเต้าโคมเตาเจ้าโบไปชิดกินเอื้อย คู่กันเลยเนาะ
เงินเพิ่นโคมเลยเนาะ
แม่น เย็นลูกหลานได้เหยียบโคมนี่
ระวังเด้อ
ป้าท่านจังไดก็ทั้งสบุญก็จะได้ขอตัวเมื่อก่อนบาทนี้เนาะ
แม่น
ในก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพระอาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์หลายๆเด้อที่อยู่ทางประเทศไทยเนาะจะได้ฝากเงินมาให้สบุญจำนวนหนึ่งพันบาทแล้วก็ซื้อข้าวซื้อผ้าห่มสาดมาให้ทั้งไอ้พุทธข้าวต้มขนมเนาะ ก็ขอขอบมุกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุเนาะคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อ
เนาะ